الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับเราก็มา นาซีฮัตยามเช้ากันสักครู่นะครับ เพื่อเติมเต็ม ในการเรียนรู้เรื่องของอิสลามนะครับเพราะว่าการเรียนรู้เรื่องอิสลามนั้น เราจะต้องทบทวนมันอยู่ อยู่เรื่อยๆนะครับบางทีเรื่องเดิมๆนั่นแหละ นะครับบางทีเราอาจจะหลงลืม ในหุกกลมข้อห้ามข้อใช้บางอย่างเราก็จะต้อง ศึกษา ในเรื่องเดิมๆเพื่อจะได้นำมาฟื้นฟูและก็นำมา ใช้ปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เมื่อวานนะครับเราพูดถึง เรื่อง ของ การทำอิบาดะห์ต่างๆนะครับมันจะช่วยปกป้อง คุ้มครองเรานะครับให้พ้นจาก ภัยบาลาภัยพิบัติหรือเคราะห์กรรมต่างๆได้นะครับเมื่อวานเราพูดไปถึงเรื่องการละหมาดซุบฮียามเช้าที่เป็นญะมาอะห์ แล้วก็เรื่องที่สองคืออิสติฆฟาร์การขออภัยโทษ ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เรื่องที่สามเรื่องการอ่านอัลกุรอานเยอะๆโดยเฉพาะสองอายะห์สุดท้ายของซูเราะห์บะเกาะเราะห์และก็มุอาวิซาต สามกุลกุลฮุวัลลอฮ์กุลอะอูซุบิร็อบบิลฟะลักแล้วก็กุลอะอูซุบิร็อบบินนาสนะครับ แล้วก็อิบาดะห์ประการที่สี่ที่จะ ปกป้องคุ้มครองเรา ให้พ้นจากภัยบาลาภัยพิบัติหรือเคราะห์กรรมต่างๆได้นั่นคือเรื่องกิยามุลเลนนะครับการละหมาด ในช่วงยามค่ำคืนนะครับที่เงียบสงัด นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับดุอาและการละหมาดของเขา ท่านรอซูลนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้พูดเกี่ยวกับเรื่องกิยามุลเลนว่า อะลัยกุมบิกิยามิลเลน พวกท่านทั้งหลายจงละหมาดยามค่ำคืนกันเถิดฟะอินนะฮูดะบุศศอลิฮีนกับละกุมเพราะว่ากิยามุลเลนเนี่ย เป็นแนวทางหรือการปฏิบัติ ของเหล่าบรรดาคนซอและห์ในยุคก่อนๆวะอินนะกิยามัลไลลิ กุรบะตุอิลัลลอฮ์และก็การละหมาดกิยามุลเลนเนี่ยทำให้ใกล้ชิดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมันฮาตุ อานินอิสวะตักฟีรุลิสไซอาต แล้วก็ การละหมาดกิยามุลเลลจะช่วยยับยั้ง ในเรื่อง ของความไม่ดีในเรื่องของความชั่วต่างๆนะครับวะตักฟีรุลิสไซอาตและก็ลบล้างความผิดบาปต่างๆอันมากมาย วะมุตรอตุลิดดา อานินยะซาดี และก็ยังเป็นการขับโรคภัยต่างๆให้ออกจากร่างกายของของของเขาด้วยนะครับ นะครับกิยามุลเลลเนี่ย มันเป็นเวลาที่ เงียบสงบนะครับ เราจะขอดุอาอะไรก็ อัลลอฮ์นั้นจะทรงตอบรับกับผู้ที่ละหมาดช่วงกิยามุลเลลเป็นเวลาที่อะไร ที่ยากลำบาก สำหรับคนที่เกียจคร้านนะครับแต่เป็นเวลาที่ง่ายได้สำหรับผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และหนึ่งอิบาดะห์นะครับ ที่จะปกป้อง คุ้มครองจากภัยบาลา จากภัยพิบัติต่างๆได้หรือ เคราะห์กรรมต่างๆได้นั่นคือการปฏิบัติคุณงามคุณงามความดีต่างๆนะครับหะดีษของอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันนะครับได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ซอนาอิซอนาอิอุลมะรูฟ ตะกอมะซอลิอัสซุ การทำความดีงามจะปกป้อง จากบั้นปลายที่เลวร้ายหมายถึงการเสียชีวิตที่เลวร้ายทั้งหลายได้นะครับ การตายในวงเล่านะครับการตาย ในบ่อนพนันการตายในบ่อนไก่นะครับหรือในที่ที่อโคจรไปและไปตายนะครับมันบ่งชี้ว่า คนนี้ไปทำไม่ดีมานะครับ ดังนั้นนะครับ การที่ทำความดีต่างๆเนี่ยมันจะช่วยเราปกป้องไม่ให้เรานั้น ไปหาจุดจบที่ไม่ดีในชีวิตของเรา หรือ เอ่อ เรียกว่าอะไรนะไซยุลคอติมะห์ตายในที่ที่ไม่ดีนะครับ วัลอาฟาต แล้วก็เคราะห์กรรมต่างๆทั้งหลายนะครับอุบัติเหตุก็ดีวัลฮะลากาตและความวิบัติต่างๆนะครับเมื่อเราทำความดีนะเราก็จะไม่พบกับสิ่ง ที่ไม่ดีแบบนี้นะครับวะอะห์ลุลมะรูฟฟิดดุนยาฮุม อะห์ลุลมะรูฟฟิลอาคิเราะห์ และกลุ่มที่ทำความดีงาม ทำคุณงามความดีในโลกดุนยานี้ ก็จะได้เป็นผู้ที่ มีคุณงามความดีหรือเป็นชาวสวรรค์ในโลกอาคิเราะห์นั่นเองนะครับ ตรงนี้แหละครับหะดีษเนี่ย ท่านอิบนุคอติม ท่านอิบนุกอยยิมนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับได้อธิบายสนับสนุนหะดีษหะดีษนี้บอกว่าสาเหตุสำคัญที่โรคภัย จะถูกรักษานั่นก็คือ การปฏิบัติคุณธรรมความดีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การขอดุอาและการนอบน้อม ถ่อมตน การสำนึกในความผิดการกลับเนื้อกลับตัว การงานทั้งหมด มีผลในการขจัดโรคภัยต่างๆและนำมาซึ่งการรักษายิ่งใหญ่กว่ายารักษา จากสมุนไพรก็ตาม เธอว่าขึ้นอยู่กับการเตรียมหัวใจการยอมรับ หัวใจที่เชื่อมั่นในสิ่งดังกล่าวจะยังประโยชน์ แก่เขานะครับนี่เป็นคำพูด ของอิบนุกอยยิมมา อธิบายหะดีษนี้นะครับ และอีกหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งอิบาดะห์ ที่จะช่วยปกป้อง คุ้มครองภัยนะครับให้พ้นจากภัยบาลาหรือเคราะห์กรรมต่างๆนั่นก็คือเรื่องของการบริจาคทานเรื่องของการทำซอดอ การทำซอดะกอฮ์ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ดาวุลมารดอกุมบิสซอดะกอฮ์ จงเยียวยาผู้ป่วยของพวกท่านด้วยการทำซอดะกอฮ์ การบริจาคทานนะครับ วันนี้นะครับใครมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่กับบ้านนะครับทรัพย์สินที่เขามีอยู่อย่าตระหนี่นะครับนำไปบริจาคนะครับในหนทางของอัลเลาะห์นำบริจาคไปให้กับคนยากจนนะครับแจกจ่ายไปนะครับอินชาอัลเลาะห์ ท่านรอซูลบอกว่าดาวูมารดอกุมบิสซอดะกอฮ์จงเยียวยาผู้ป่วยของพวกท่านด้วยการบริจาคทานนะครับ อีกหะดีษหนึ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอัสซอดะกอตุอัสซิริ ตุตฟิอุกอฎบะร็อบบิ การบริจาคทานแบบปกปิดนะครับคือ ไม่ให้ใครรู้หรือมือขวาทำมือซ้ายไม่รู้เนี่ยแบบปกปิดช่วยระงับความกริ้วโกรธของพระผู้อภิบาลได้ ตรงนี้แหละครับ อิบนุฮะญัรได้อธิบายว่าการบริจาคทาน หรือการทำซอดะกอฮ์เนี่ยช่วยปกป้องการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ส่วนท่านอิบนุกอยยิมนะครับก็อธิบายบอกว่าการบริจาคทานช่วยคุ้มครองไม่ให้เกิดการสูญเสียที่เลวร้าย ปกป้องภัยพิบัติต่างๆหรือ จากคนที่จะมาอาธรรมกับเขาได้นะครับ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งอิบาดะห์นะครับในการปกป้อง จากภัยพิบัติหรือจากภัยบาลาหรือจากเคราะห์กรรมต่างๆได้นะคือการขอดุอาให้มากๆนะครับ ดุอานะครับ ของท่านนบียูนุส อะลัยฮิสสลามนะครับตอนที่ท่านอยู่ในท้องวาฬนั้นนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า ฟัสตะญับนาละฮูวะนัจญัยนาฮูมินัลกอม ดังนั้นเราได้ตอบรับ การวิงวอนของเขาการดุอาของเขา และเราได้ช่วยให้เขารอดพ้นจากความทุกข์ระทม วะกะซาลิกะนุนจีอันมุมินีน และเราจะช่วยบรรดาผู้ศรัทธาเช่นเดียวกันนี้นะครับ ซะบินอบีวะกอสนะครับ ได้เล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ดะวะตุซินนูนอิดดะอา วะฮุวะฟีบัตนินฮูตลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานัก อินนีกุนตุมินัซซอลิมีน คำดุอา ของซุนนูนหรือท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลามเมื่อเขาได้ขอ ต่อพระผู้เป็นเจ้านะครับในท้องวาฬนั้นหรือในท้องปลาใหญ่นั้น ท่านบอกว่าลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานัก อินนีกุนตุมินัซซอลิมีนนะครับก็แปลว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ท่านเท่านั้น ซุบฮานักมหาบริสุทธิ์ แด่พระองค์ท่าน อินนีกุนตุมินัซซอลิมีนแท้จริงฉันฉันนั้นเป็นคนหนึ่งในหมู่บรรดาผู้ที่อาธรรมนะครับ ฟะอินนะฮูลัมยะดะอูบิฮารอจุลุนมุสลิมุ ฟีชัยอินกิตอิลลาอิสตะจาบัลลอฮุละฮู ท่านรอซูลบอกว่าแท้จริงไม่มีมุสลิมมุสลิมคนใดที่ดุอาเช่นนี้ นอกเสียจากอัลลอฮ์จะทรงตอบรับคำขอของเขานะครับ ท่านนบียูนุสนะครับอะลัยฮิสสลามนะครับ ท่านอยู่ในช่วงวิกฤตสุดนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับท่านได้ เอาก่อนที่ท่านจะไปอยู่ในท้องวาฬแล้วกัน มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย ท่านนบียูนุส ถูกส่งมาให้ ดะวะนะครับเรียกร้องเชิญชวนในหมู่ชนของท่านนะครับในเมืองเมืองหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเรียกร้องเชิญชวนแล้วเนี่ย ชนกลุ่มชนของท่านเนี่ยไม่รับคำเชิญชวนนะครับปฏิเสธการศรัทธานะครับทำให้ท่านนบียูนุสเนี่ยท้อนะครับ ท่านนบียูนุสก็บอกว่าอีกสามวันเนี่ย อาซาบจะมาเราจะลงโทษพวกท่านละ แล้วท่านนบียูนุสก็ ก็ไปนะครับละทิ้งกลุ่มชนโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ไปที่ชายทะเลนะครับ ก็มีเรือใหญ่บรรทุกผู้คนเต็มลำมาผ่านมาก็ขออาศัยไปด้วย เมื่อถึง กลางทะเลแล้วเนี่ย ก็คือก็เกิดพายุคลื่นลมแรงนะครับ เรือจะจมแล้วทำยังไงล่ะครับ กัปตันเรือก็บอกว่า ในเรือเราเนี่ยมันจะจมแล้วมันมีคนไม่ดีมีคนบาปหนามีคนชั่วอยู่ในเรือเราเนี่ย มีทาสที่หนีนายมานะครับ เรือจะจมแล้วนบียูนุสบอกว่างั้น จับฉันโยนลงไปเถอะเรือมันจะได้เบาไม่จมฉันเป็นคนบาปท่านนบียูนุสก็บอกกัน กัปตันเรือบอกเพื่อความยุติธรรมเอางี้แล้วกัน เขียนชื่อทุกคนลงไปนะครับแล้วก็มาจับฉลากสามครั้งด้วยกันเนี่ยถ้าจับเจอชื่อใครเนี่ยจับคนนั้นละโยนลงทะเลไปซะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็จับฉลาก ท่านนบียูนุสก็ถูกจับชื่อมาเป็นชื่อนบียูนุส ทั้งสามครั้งเลย ก็เอาเป็นไปตามที่ตกลงแล้วกันชื่อใครจับได้สามครั้ง ก็จับก็โยนทะเลก็จับนบียูนุส ลงทะเลนะครับเป็นที่มาของวาฬ หรือปลาใหญ่เนี่ยกลืนนบียูนุสไป ลงไปในท้องเมื่อไปอยู่ในท้องแล้วเนี่ย อัลกุรอานได้เล่าถึงอัลซุลุมาต มันเกิดความมืดนะครับความมืด จากท้องทะเลความมืดจาก เวลากลางคืน ความมืดที่อยู่ในท้องวาฬ ท่านนบียูนุสก็ข่าว สำนึกผิดนะครับว่าตัวเองมาทิ้ง กลุ่มชนมายังไม่ได้อนุญาตยังไม่ได้บอกอัลเลาะห์ว่า ว่า จะออกมากับ จะ ออกมาจากกลุ่มชนไม่ได้บอกอัลเลาะห์อย่างนั้นนะครับมาเฉยๆก็ขอดุอาอภัยโทษบอกว่า ลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานะก ซุบฮานะกะอินนีกุนตุมินัซซอลิมีน ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจาก พระองค์ท่าน มหาบริสุทธิ์แต่พระองค์ท่านอินนีกุนตุมินัซซอลิมีนแท้จริงฉันนี้ เป็นคนเป็นคนหนึ่งในหมู่ผู้ที่อธรรมนะครับ เมื่อท่านนบียูนุสเนี่ยสำนึกผิดแล้วนะ อัลลอฮ์ก็อภัยให้แล้วก็ให้วานเนี่ยมาคายท่านที่ริมฝั่ง แล้วหลังจากที่ท่านแข็งแรงดีก็กลับไปหมู่ชนของท่าน แล้วก็ได้รับข่าวดีว่าหมู่ชนของท่านนั้นน่ะเห็นนบียูนุสน่ะหายไปหลายวัน เข้าใจว่าจะเกิดภัยบาลาขึ้นจะถูกถูกลงโทษก็สั่งให้ผู้หญิงนั้นอพยพออกไปนอกเมืองเอาสัตว์เลี้ยงออกไปนะครับ แล้วก็คนเหล่านั้นนะครับกลุ่มชน สำนึกผิดเช่นเดียวกันก็กลับเนื้อกลับตัวก็ยอมรับ ว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นพระเจ้าอัลลอฮ์ก็ให้อภัยนะครับอันนี้แหละครับเป็นที่มาถึงเรื่องความอดทนในเรื่องการดะวะห์นะครับเพราะว่า จะเกิดการเนื้อน้อยต่ำใจในเวลาดะวะห์แล้วคนไม่ฟังเนี่ยนะครับอันนี้แหละเป็นจุด บอกว่าจะต้องมีความอดทนในเรื่องการดะวะห์การเชิญชวนนะครับ อันนี้เป็นที่ดุอาดังนั้นนะครับหนึ่งใน ทำให้เรานั้นห่างไกลจากภัยบาลาได้ด้วยกับการขอดุอาเยอะๆนะครับการขอดุอาบทไหนก็ได้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆและอีกหนึ่งนะครับอันสุดท้ายละในการขอ ปกปักป้องกันภัยจากภัยบาลาและก็เคราะห์กรรมต่างๆได้ด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆมีคำพูดหนึ่งนะครับของของท่านอิหม่ามชาฟีบอกว่า ลัมอรออันฟะ ลินวะบะมินัตตัสบีฮ์ ฉันไม่เห็นว่าสิ่งใดจะมีประโยชน์รักษาโรคระบาด ดีเท่ากับการตัสบีฮ์การซิกรุลลอฮ์เยอะๆนะครับ ส่วนอิบนุฮะญัรบอกว่า จะถูกป้องกัน จากการ พ้นจากโรคภัยและเคราะห์กรรมด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์และการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่คือคำพูดของเหล่าบรรดาอุลามะรุ่นก่อนๆนะครับ ดังนั้นการขอดุอาเยอะๆนะครับซิกรอยาตเยอะๆนะครับโดยเฉพาะซิกรอยาตยามเช้าและก็ยามเย็นนะครับอ่านเยอะๆก็จะช่วยเรานั้น ป้องกันจากภัยบาลาได้โดยเฉพาะโควิดที่มันระส่ำระสายอยู่ในตอนนี้เช่นเดียวกันนะครับเราเชื่อมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกอย่างจะผ่านวิกฤตไปด้วยดีนะครับแต่พี่น้องครับทวนกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้าง ในเรื่องของอิบาดะห์ต่างๆที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองภัยให้เราได้หนึ่งนะครับนมาซซุบฮียามเช้าสองอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามการอ่านอัลกุรอานสี่กิยามุลเลนห้าการขอดุอาเยอะๆ อันที่หกการระลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ และก็การปฏิบัติคุณงามความดีเยอะๆนะครับขอฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับอะกูลิกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์